บางครั้งคำขอโทษก็ไม่จำเป็นเพียงแค่รู้สำนึกและไม่ทำผิดในเรื่องเดิมก็พอเรื่องราวของสาวนักเขียนนิยายชื่อดังที่ต้องมาระหกระเหินอยู่กลางดงกลางป่ากับชายหนุ่มแปลกหน้าท่าทางป่าเถื่อนแบบที่เธอก็ไม่ได้อยากจะมางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับพ่อหนุ่มคนนี้เลยสักนิดแต่มันก็มีเหตุจำเป็นที่จะต้องมาผจญภัยกับผู้ชายป่าเถื่อนแบบเลือกไม่ได้และเรื่องราวความเละตุ้มเป๊ะของหนังเรื่องนี้จะเป็นจังไดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอล่ามรกตมหาภัยภาคหนึ่งให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาหากคุณเป็นคนที่ชอบเคี้ยวกินจุกกินจิกกินแบบตายอดตายอยากเราขอเสนอขนมขบเคี้ยวที่จะทำให้คุณเคี้ยวจนเมื่อยกรามเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีทั้งแบบอบเกลือเคลือบน้ำตาลคั่วติดเปลือกแบบใบอีกทั้งยังมีกะละแมหลากรสกล้วยไข่ฉาบหลากหลายสไตล์และขนมปั้นกลีบไส้ปลาแสนอร่อยกินกินไปเถอะครับความอ้วนค่อยลดพรุ่งนี้มีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปคำเตือนคลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนังเราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนังถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟังเรื่องราวเริ่มขึ้นที่นักเขียนสาวคนนี้เธอมีชื่อว่าโจนไวเดอร์เธอเป็นนักเขียนนิยายน้ำตาแตกที่พอจะมีชื่อเสียงในหมู่แวดวงคนชอบอ่านแต่ถึงหน้าที่การงานจะดูดีเธอก็ยังขาดคนรักที่เธอคิดว่าสักวันหนึ่งมันจะมาตามหาเธอเองถ้าถึงเวลาของมันเออไม่ต้องดิ้นรนไปขวนขวายให้เสียเวลาโจนก็เลยต้องใช้ชีวิตกับน้องแมวถึงแม้ว่าน้องแมวมันจะไม่ช่วยเธอทำงานทำการเลยก็ตามเออเลี้ยงไปก็มีแต่เปลืองข้าวเปลืองน้ำเวลาต่อมาโจนก็รีบตาหลีตาเหลือกเพื่อจะเอางานที่เธอเพิ่งเขียนเสร็จไปส่งที่สำนักพิมพ์ซึ่งมันก็ทำให้เธอมาเจอกับยายป้าข้างห้องที่รับจดหมายของเธอเอาไว้พอดีแต่จดหมายนี้มันก็มาจากพี่เขยที่ส่งมาให้เธอทำไมก็ไม่รู้แถมพี่เขยที่ส่งจดหมายมาให้ก็เพิ่งจะตายจากคดีฆาตกรรมไปเมื่อ สองสาม วันมานี้นั่นก็แสดงว่าจดหมายนี่ส่งมาก่อนที่พี่เขยของเธอจะตายแค่แป๊บเดียวโจรก็โคตรงงแต่ก็ไม่มีเวลามางงมากนักเพราะตอนนี้กำลังรีบและพอโจรเดินทางออกไปจู่ๆก็มีชายท่าทางพิลึกมาด้อมๆมองๆหน้าห้องของเธอตาลุงเพื่อนบ้านที่เห็นก็ถามว่าทำอะไรนี้ไอ้นี่มันก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงใช้มีดแทงตาลุงดวงซวยจนตายหาแบบไร้สาระไปซะอย่างนั้นอ้าวอะไรของมันวะตามมาที่พี่สาวของโจรเธอมีชื่อว่าอีเลนที่ผัวของเธอเพิ่งจะตายไปแบบปริศนาและส่งจดหมายประหลาดมาให้กับโจรนั่นแหละครับซึ่งอีเลนก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยสักนิดว่าที่ผัวของเธอโดนฆ่าตายนั้นมันเพราะอะไรเธอก็เลยคิดที่จะหนีออกไปให้ไกลจากเมืองนี้เพราะกลัวว่าจะโดนฆ่าแบบไร้สาเหตุไปด้วยอีกคนแต่ก็ยังไม่ทันได้ไปไหนจู่ๆไอเด็กนี่มันก็เหวี่ยงเชือกใส่อีเลนจนทำให้อีเลนสลบเหมือดทั้งๆที่มันไม่น่าจะต้องถึงกับสลบเลยสักนิดจากนั้นไอเด็กเวรนี่มันก็ขับรถพาอีเลนออกไปและเอามาส่งให้กับแก๊งกิ๊กก๊อกที่พวกมันก็ยังไม่ค่อยจะมีเป้าหมายสักเท่าไหร่ไอ้นี่ที่ชื่อราฟมันก็เห็นว่าแก๊งมันกำลังทำอะไรแปลกๆมันก็เลยเดินมาคุยกับหัวหน้าแก๊งที่ชื่อไอราซึ่งมันก็เป็นพี่ชายของไอราฟนั่นแหละครับไอราฟมันก็เลยถามว่าจะจับตัวผู้หญิงคนนั้นมาทำไมไอราก็บอกว่าตอนนี้แผนที่สมบัติมันตกไปอยู่ในมือของโจรเพราะผัวของอีเลนส่งมาให้โจรก่อนตายก็คือจดหมายปริศนาที่โจรเพิ่งจะรับมาเมื่อตะกี้นี้มันก็เลยจับอีเลนมาเป็นตัวประกันเพื่อที่จะให้โจรเอาแผนที่มาให้พวกมันแม่งทำไมไม่จับตัวโจรมันเลยวะจะจับพี่สาวมันอ้อมค้อมทำเพื่อ ในขณะเดียวกันที่โจรที่เพิ่งจะกลับมาถึงห้องซึ่งมันก็ทำให้เธอเห็นว่าตอนนี้ข้าวของในห้องมันเละตุ้มเป๊ะสุดๆเหมือนกับว่ามีใครกำลังจะหาอะไรบางอย่างและในขณะที่กำลังมึนงงจู่ๆก็มีคนโทรมาและพอโจรรับสายอีเลนก็บอกให้โจรเอาแผนที่มาให้พวกมันไม่อย่างนั้นไอ้พวกนี้มันจะเอากูเป็นอาหารนอกตุกเคโจรก็ไม่มีทางเลือกและจดที่อยู่ตามที่อีเลนได้บอกเอาไว้จากนั้นโจรก็เอาน้องแมวมาฝากเพื่อนสนิทเพราะต้องเดินทางไปช่วยพี่สาวที่โคลอมเบียซึ่งเพื่อนสาวก็พยายามห้ามแต่ห้ามไปก็ไร้ประโยชน์เออพูดไปมันก็ไม่ฟังแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีแค่พวกแก๊งน้องตุ๊กเคที่อยากจะได้แผนที่เพราะไอคนนี้ที่ชื่อโซโลมันก็อยากได้แผนที่ด้วยเช่นกันนั่นก็เพราะมันเป็นคนฆ่าพี่เขยของโจรเพื่อจะเอาแผนที่ไปหาสมบัติแต่ไอโซโลมันก็คนละกลุ่มกับแก๊งน้องตุ๊กเคถึงแม้ไอคนพวกนี้มันจะมีเป้าหมายเดียวกันก็ตามเวลาต่อมาโจรก็เดินทางมาถึงโคลอมเบียที่ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนในสมัยนั้นแต่โจรก็พูดภาษาของคนที่นี่ไม่เป็นเธอก็พยายามถามว่ารถบัสคันไหนที่จะไปคาตาเฮนาซึ่งเป็นสถานที่ที่แก๊งน้องตุ๊กเคได้นัดเธอเอาไว้แต่ในขณะที่โจรกำลังมึนงงไอโซโลมันก็ได้จังหวะและบอกว่ารถบัสคันนี้แหละที่กำลังจะไปคาตาเฮนาทั้งทั้งที่รถบัสคันนี้ไม่ได้ไปที่นั่นเออชาตินี้คงจะไปถึงโจรที่ไม่รู้ว่ากำลังโดนหลอกก็เลยขึ้นไปกับรถคันนี้ไอ้รับที่มาเพื่อรอรับโจรก็หันไปเห็นพอดีว่าโจรขึ้นรถผิดคันแต่มันก็ไม่ทันแล้วเออมึงมาช้าไปเวลาต่อมารถบัสคันนี้ก็มุ่งหน้าเข้ามาในป่าโจรที่เชื่องงหน้าออกมาดูก็เห็นว่ามันไม่น่าจะไปเมืองคาตาเฮนาเพราะมองดูแล้วมีแต่ป่าล้วนๆเธอก็เลยมาถามคนขับว่ารถคันนี้มันกำลังจะเข้าเมืองใช่ไหมแต่มันก็ดันทำให้คนขับไขว้เขวจนขับมาชนกับรถกระบะดวงซวยที่จอดอยู่ทำให้รถบัสและรถกระบะต้องเละตุ้มเป๊ะแบบนี้นั่นแหละครับรถบัสคันนี้ก็ไปต่อไม่ได้ผู้โดยสารทั้งหมดก็เลยต้องเดินไอโซโลก็เลยได้โอกาสอาศัยจังหวะเอาปืนมาจี้โจรและบอกให้เธอส่งแผนที่มาเดี๋ยวนี้เลยโจรก็โคตรพ่อโคตรแม่งงแต่จู่ๆก็มีชายคนนี้เดินผ่านมาไอโซโลที่เห็นก็ยิงปืนขู่ชายแปลกหน้าเพราะไม่อยากจะให้มายุ่งย่ามกับมันแต่พ่อหนุ่มคนนี้ก็ไม่ธรรมดางับปืนลูกซองออกมาและยิงใส่ไอโซโลแบบไม่หยุดไม่ยั้งไอโซโลที่โดนยิงแบบโคตรรัวก็เลยจำเป็นที่จะต้องวิ่งหนีแบบหัวซุกหัวซุนเพราะไม่คิดว่าจะโดนสวนไปชุดสักขนาดนั้นเออใครอยู่ก็บ้าและจากนั้นพ่อหนุ่มคนนี้ก็บ่นโวยวายเนื่องจากรถกระบะที่โดนรถบัสชนคือรถของเขาซึ่งพ่อหนุ่มคนนี้ก็มีชื่อว่าแจ็คเขาเป็นคนเมกาที่มาหากินในประเทศโคลอมเบียด้วยการจับนกพันธุ์หายากไปขายแต่ตอนนี้ก็ต้องมาหมดตัวเพราะรถบัสมาชนรถของเขาจนเละนกหลังรถก็เลยพากันหลุดออกไปจากกรงจนไม่เหลือสักตัวเออหมดกันชีวิตกูซึ่งมันก็ดันเข้าทางโจรเธอก็เลยบอกว่าจะจ้างให้แจ็คน่ะช่วยพาเธอไปส่งตู้โทรศัพท์ที่ใกล้ที่สุดเพราะไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหนแจ็คก็ไม่มีอะไรทำพอดีเขาก็เลยเรียกค่าจ้างสี่ร้อยเหรียญเป็นค่าพาเดินทางไปแต่โจรก็ยังจะอุตส่าห์ต่อเป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญเพราะกูมีอยู่แค่นี้จริงๆแจ็คก็บอกว่าโอเคเพราะดีกว่าไม่มีอะไรทำในขณะเดียวกันที่ไอโซโลที่วิ่งมาเจอกับรถคันหนึ่งแต่มันก็ดันเป็นไอลาฟที่ขับรถมาตามหาโจรไอลาฟที่เห็นโซโลก็ตกใจเนื่องจากไอโซโลมันเป็นเจ้าหน้าที่ชื่อดังในเรื่องความชั่วช้าแถมมันยังมีพรรคพวกมากมายแต่ถึงกระนั้นไอโซโลมันก็ไม่รู้จักไอลาฟไอลาฟก็เลยต้องไปส่งมันที่สอนอถึงแม้ว่าจะไม่อยากไปส่งเลยสักนิดตามมาที่สองหนุ่มสาวสายเลอะเทอะที่เดินผ่าฝนแบบไม่ค่อยจะมีจุดหมายปลายทางแจ็คที่เห็นว่ากระเป๋าเสื้อผ้าของโจรมันโคตรจะเกะกะเขาก็เลยโยนกระเป๋าลงเขาเพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้การเดินทางโคตรพ่อโคตรแม่ slow life โจรที่เห็นก็ตกใจแบบใจหายใจคว่ำเธอก็เลยง้างปากกะว่าจะด่าแจ็คแบบเต็มที่แต่ก็ยังไม่ทันได้ด่าจู่ๆโจรก็ไถลลงหน้าผาอย่างกับสไลเดอร์ที่สวนสยามไอ้แจ็คก็ไม่รอช้า ร่วงถลายตามสาวโจรมาแบบติดๆจนทำให้หน้าของไอ้แจ็คต้องมาแปะอยู่กลางวางขาของโจรแบบนี้แม่งจะพอดีอะไรขนาดนั้นและอีกสักพักฝนก็หยุดตกแจ็คก็เลยตัดส้นรองเท้าของโจรออกเพื่อที่โจรจะได้เดินง่ายขึ้นกว่าเดิมแต่ก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรโจรก็มีปืนยิงมาใส่ทั้งคู่แจ็คมันก็โคตรงงว่าทำไมถึงมีกลุ่มคนพยายามที่จะฆ่าโจรแต่ตอนนี้ก็ไม่มีเวลามาอธิบายแจ็คก็เลยพาโจรวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนแต่ก็วิ่งไปได้แค่แป๊บเดียวทั้งคู่ก็ต้องมาเจอกับหน้าผาสูงชันแจ็คก็เลยบอกว่าจะลองสู้กับไอ้พวกนี้สักตั้งแต่โจรก็ไม่โอเคและลองมาข้ามสะพานที่ดูแล้วมันไม่น่าจะข้ามได้เพราะสะพานมันเก่าคร่ำครึเกินไปและในขณะที่เหตุการณ์กำลังแย่จู่ๆโจรก็ร่วงลงจากสะพานและห้อยตองแตงไปกับเถาวัลย์จนสามารถข้ามฝั่งได้แบบโคตรงงแจ็คที่เห็นว่าขนาดสาวโจรยังทำได้เขาก็เลยตัดสินใจห้อยโหนเหมือนกับโจรแต่มันก็ดันไม่ชิวเหมือนโจรทำให้แจ็คต้องมาแหม่อยู่ที่หน้าผาแบบนี้แม่งทำไมกูซวยจังวะจากนั้นแจ็คก็กระเสือกกระสนปีนขึ้นมาจากหน้าผาแล้วรีบพาโจรวิ่งเข้าไปหลบในป่าลึกแต่เข้าไปได้เพียงไม่นานนักฝนก็ตกลงมาอย่างหนักอีกแล้วแม่งหำเปียกหอยเปียกทั้งเรื่องแต่จู่ๆทั้งคู่มาเจอกับซากเครื่องบินและพอเข้ามาดูในซากก็พบว่านี่มันคือเครื่องบินขนเนื้อที่มีแต่เนื้ออัดแน่นอยู่เป็นกระตักแม่งถ้าได้ล็อตนี้ไปดูดได้ทั้งชาติแถมทั้งคู่ยังมาเจอกับน้ำเก๊กฮวยขวดใหญ่ไอ้สองตัวนี้ก็เลยผัดกันกระดกเพราะว่าตอนนี้กำลังหนาวอยู่พอดีเออเจอแต่ของมึนเมาสบายละมึงทีนี้จากนั้นแจ็คก็เอาเนื้อมาก่อไฟเพื่อที่จะอบอุ่นร่างกายเพราะห่ำชื้นแฉะมาอย่างต่อเนื่องโจรก็เลยเล่าเรื่องทุกอย่างให้แจ็คฟังและพอไอ้แจ็คได้แผนที่เขาก็บอกว่าอย่าเอาไปให้พวกนั้นง่ายๆซึ่งไอ้แจ็คก็ปิ๊งไอเดียโดยการชวนโจรไปหาสมบัติและค่อยไปช่วยพี่สาวของเธอออกมาจากแก๊งตุ๊กเคแต่โจรมันก็ไม่โอเคเพราะเธอไม่ได้อยากจะได้สมบัติเลอะเทอะแต่ที่ยอมมาตกระกำลำบากที่นี่ก็เพราะว่าอยากจะมาช่วยพี่สาวแค่นั้นเออพี่สาวกูต้องมาก่อนแต่ก็คุยกันได้เพียงไม่นานจู่ๆสาวโจรก็สลบเพราะเมากลิ่นเนื้อที่สูดเข้าเต็มปอดมากเกินไปเออเขาเรียกว่าเต็มกราฟเวลาต่อมาหนุ่มสาวสายเล็กก็พากันเดินมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งโจรที่อยากจะได้รถสักคันก็ถามชาวบ้านพวกนี้ที่ดูท่าทางแล้วไม่ค่อยจะเป็นมิตรว่าแถวนี้มีรถบ้างไหมไอ้นี่มันก็บอกว่าทั้งหมู่บ้านมีแค่คันเดียวแต่ก็ต้องไปขอกับเจ้าของรถเอาเองนะเพราะมันไม่ใช่รถกูแต่พอทั้งคู่มาเคาะประตูหน้าบ้านในคนที่มีรถมันก็ไล่หนุ่มสาวสายเละแล้วบอกว่าอย่ามาเกะกะแถวนี้แถมจู่ๆไอ้พวกชาวบ้านพวกนี้ก็พากันแห่เอาปืนมาจี้เขาทั้งคู่อย่างกับว่าไอ้สองตัวนี้มันเคยไปขี้ใส่หลังคาบ้านพวกมันโกรธแค้นมาจากชาติปางไหนวะแจ็คที่ไม่รู้จะทำยังไงก็บอกกับโจรว่าเดี๋ยวเขาจัดการเองไอ้นี่ที่ได้ยินแจ็คเรียกชื่อโจรมันก็รีบออกมาจากบ้านแล้วบอกว่ามันเป็น เอฟ ซี หนังสือนิยายของโจรซะอย่างนั้นมันก็เลยไล่ชาวบ้านหน้าโหดทั้งหมดให้ออกไปเพราะแม่สาวคนนี้คือไอดอลของมันแม่งรอดมาได้เพราะมี เอฟ ซี จากนั้นไอ้คนนี้ที่ชื่อฮวนมันก็พาทั้งคู่เข้ามาในบ้านและคุยกับสาวโจรไม่หยุดไม่ยั้งเพราะมันเป็นติ่งของโจรจริงๆโจรที่ไม่อยากจะอ้อมค้อมก็ถามว่ามึงมีรถจริงๆไหมนี่ไอ้ฮวนก็บอกว่ามีเด็กก็แค่รถจะโกหกทำเพื่อจากนั้นไอ้ฮวนก็ขับรถพาทั้งคู่พุ่งทะลุประตูบ้านตัวเองซึ่งมันก็ทำให้พวกไอโซโลที่แห่กันมาพอดีต้องตกใจเพราะไม่คิดว่าจะมีรถพุ่งทะลุออกมาแบบนี้ซึ่งหลังจากนั้นเหตุการณ์มันก็โคตรมั่วเพราะพวกไอโซโล มันก็พากันไล่ล่ารถสุดกวนตีนที่ขับวนไปวนมาในหมู่บ้านแต่ skill การขับรถของลูกกระจอกกี้กี้พวกนี้มันก็สู้ไอ้ฮวนไม่ได้เลยสักนิดทำให้พวกลูกสมุนกี้กี้พากันล้มคว่ำล้มหงายเละไม่เป็นท่าไอ้สามตัวนี้ก็เลยหนีออกมาได้แบบโคตรง่ายเออแน่จริงก็ตามมาเด็กและอีกสักพักไอ้สามตัวนี้ก็มาแวะพักซึ่งมันก็ทำให้แจ็คมาเจอสามง่ามปีศาจซึ่งเป็นสถานที่สำคัญในแผนที่สมบัติแจ็คที่เห็นก็ตกใจเพราะตอนนี้เข้าใกล้สมบัติมากแล้วแต่ก็ไร้ประโยชน์สิ้นดีเนื่องจากโจรมันไม่เอาด้วยแม่งโคตรน่าเสียดายในขณะเดียวกันที่ไอ้ลาฟมันก็โทรไปหาพี่ชายแล้วบอกว่าโจรได้หายตัวไปแบบที่ไม่รู้ว่าหายไปไหนเหมือนกันแอราลูกพี่ใหญ่ที่ไม่ได้ช่วยทำอะไรเลยสักนิดก็บอกว่าให้รีบตามหาโจรด่วนเลยเพราะกูชักจะหมดความอดทนแล้วแต่ในขณะที่มันกำลังคุยกันไอ้ลาฟมันก็สังเกตไปเห็นโจรกับแจ็คเดินมาพอดีมันก็เลยต้องหนีไปแอบทั้งที่ความจริงแล้วโจรและแจ็คก็ไม่ได้รู้จักกับมันเลยสักนิดแล้วมันจะแอบทำเพื่อจากนั้นโจรก็โทรไปหาไอราเพื่อนัดสถานที่แลกเปลี่ยนพี่สาวกับแผนที่มาอีกรอบและเมื่อภารกิจของแจ็คสำเร็จแล้วโจรก็เอาตังค์ให้กับแจ็คตามจำนวนว่าจ้างแต่แจ็คก็ไม่ได้อยากจะได้แค่ตังค่าจ้างเพราะว่ามันอยากจะได้สมบัติมากกว่ามันก็เลยบอกว่าเย็นนี้มันขอเลี้ยงข้าวเธอสักมื้อเพื่อเป็นการสั่งลาก่อนที่จะแยกย้ายจอนก็โอเคและแต่งตัวสวยมานั่งกินข้าวกับไอ้แจ็คกันแบบสองต่อสองไอ้ลาฟที่แอบซุ่มอยู่ก็เหลือบไปเห็นกระเป๋าสะพายของโจรที่มันคิดว่าต้องมีแผนที่อยู่ในนั้นแน่ๆซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับที่ไอ้สองตัวนี้ก็ดันลุกขึ้นไปเต้นรำและทิ้งกระเป๋าเอาไว้มันก็เลยมุดมาใต้โต๊ะเพื่อจะโดกระเป๋าของโจรแต่มันก็ไม่สามารถเอากระเป๋าไปได้เพราะยายป้าคนนี้ก็เห็นว่าไอ้ลาฟมันมุดมาอยู่ใต้โต๊ะเหมือนกับจะมาแอบดูหอยยายป้ายายป้าคนนี้ก็รับไม่ได้และจับไอ้ลาฟเวียงไปเวียงมาจนมันไม่สามารถเข้ามาโดกระเป๋าได้อีกเลยเออสมน้ำหน้าส่วนโจรกับแจ็คที่ไม่รู้หอยรู้หำก็เต้นรำกันอย่างสวีทหวานแหววซึ่งความใกล้ชิดบวกกับการได้ลูบไล้ถูไถกันไปมาก็ทำให้สองตัวนี้เกิดแรงเสียดทานและพากันไปสแวกแกกันอย่างโหมกระหน่ำ summer sale เพราะเลงกันไว้ตั้งแต่เจอหน้ากันแล้วแต่ไม่มีโอกาสไอ้สองตัวนี้ก็เลยต้องกลายเป็นพระเอกและนางเอกของเราไปตามคอนเซปต์เออกว่าจะได้เป็นก็ใกล้จะจบอยู่แล้วเช้าวันต่อมาไอโซโลและลูกสมุนกิกกี้ก็พาแห่ตรงมาบริเวณที่พระเอกนั้นนางเอกสแวกแกกันแต่ดูเหมือนว่าพวกมันจะช้าเกินไปเพราะไอ้สองตัวนี้ก็รีบออกมาจากโรงแรมและแอบมาขึ้นรถดวงซวยคันนี้โดยไม่ได้สังเกตเลยว่ารถคันนี้มันเป็นของไอ้ลาฟที่ตอนนี้มันกำลังตกใจเพราะเห็นว่าไอ้สองตัวนี้มาขโมยรถมันแม่งรถตั้งเยอะตั้งแยะมาขโมยรถกูซะงั้นจากนั้นพระเอกก็รีบขับรถไปตามแผนที่เพราะตอนนี้นางเอกเปลี่ยนใจที่จะไปหาสมบัติก่อนที่จะไปช่วยพี่สาวเนื่องจากกำลังหน้ามืดตามัวหลงห่ำเพราะโดนจัดหนักจนสมองกลับด้านไปหมดแล้วซึ่งมันก็ไม่ได้มีความซับซ้อนหรือยากเย็นอะไรพระเอกที่เห็นก็คิดว่าที่นี่ต้องใช่แน่ๆเขาก็เลยขุดขุดขุดแล้วก็ขุดขุดขุดจนเจอกับตุ๊กตากระต่ายดุกดิกน่ารักที่ดูแล้วเหมือนเพิ่งจะปั้นมาไม่นานนักพระเอกก็เลยทุบเจ้ากระต่ายดุกดิกจนได้เห็นว่าไส้ในกระต่ายมันคือมรกตเม็ดบักควายแม่งของปลอมชัดๆแต่จู่ๆไอ้ลับก็โผล่มาและแย่งมรกตไปจากพระเอกซะอย่างนั้นและพอออกมาจากถ้ำพวกไอโซโลก็พากันแห่มาไอ้ลับที่เห็นก็แทนที่จะขับรถหนีมันกลับวิ่งกันลุกกันลุกหนีขบวนส้นตีนพระเอกที่เห็นก็เข้ามาแย่งมรกตไปจากมันจากนั้นนางเอกก็ขับรถไปด้วยความแรงแรงแบบไม่แตะเบรกทำให้รถต้องลงมาอยู่ในน้ำแบบนี้เออรถครึ่งบกครึ่งน้ำแต่ก็ลอยเท้งเต้งอยู่ได้ไม่นานไอ้สองตัวนี้ก็ร่วงลงจากน้ำตกแต่ก็ไม่เป็นอะไรแล้วก็เสือกสนขึ้นมาจากน้ำจนได้แต่ก็ติดอยู่ที่ว่าตอนนี้พระเอกและนางเอกมันขึ้นกันคนละฝั่งนางเอกที่เห็นก็คิดว่าพระเอกมันจงใจเพราะมรกตเม็ดบักควายอยู่ที่พระเอกพระเอกก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ น้ำแรงขนาดนี้กูไม่ตายก็บุญแล้วแต่ก็คุยกันได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆลูกสมุนกี้กี้ของไอโซโลก็พากันสาดลูกกระสุนระยะไกลใส่เขาทั้งคู่พระเอกก็เลยตะโกนบอกให้นางเอกน่ะไปรอเขาที่โรงแรมในคาตาเฮนาเดี๋ยวเขาจะหาทางไปที่นั่นให้ได้เออโอเคแล้วเจอกันจ้ะที่รักเวลาต่อมานางเอกก็เดินทางมาถึงโรงแรมที่ได้นัดกับพระเอกไว้ซึ่งนางเอกก็ไม่รอช้ารีบโทรไปหาไอร่าและถามว่าพี่กูกลายเป็นอาหารน้องตุ๊กเคไปหรือยังไอร่าก็บอกว่าพี่สาวของเธอยังสบายดีมันก็เลยนัดให้นางเอกเอาแผนที่มาให้มันเพราะมันยังไม่รู้ว่าตอนนี้พระเอกมันได้มรกตเม็ดบักควายไปแล้วเออเอาไปเลยแผนที่เปล่าๆแล้วพอคุยเสร็จนางเอกก็รีบโทรไปหา reception ของโรงแรมเพื่อถามว่าพระเอกมาเช็คอินหรือยังพนักงานก็บอกว่ายังไม่มีคนชื่อนี้มาเช็คอินนางเอกก็น่าเสียและคิดว่าพระเอกมันคงจะไม่มาและหนีไปกับมรกตเม็ดบักควายไปแล้วแน่ๆแม่งหลอกกูได้ไอ้แจ็คนางเอกที่ตอนนี้ไร้ทางเลือกก็เลยต้องบากหน้ามาช่วยพี่สาวตามลำพังและพอมาถึงมันก็ไม่ได้มีอะไรยากเลยสักนิดเพราะแผนที่มันก็เป็นของจริงไอ้ล่ามันก็เลยปล่อยตัวพี่สาวของนางเอกกลับบ้านแต่ก็ยังไม่ทันได้ไปไหนจู่ๆพระเอกก็โผล่มาพร้อมกับไอโซโลและพรรคพวกเพราะมันรู้แล้วว่ามรกตโดนชิงไปแล้วไอ้ลาฟที่สภาพร่อแร่ก็บอกกับไอ้ล่าว่าแผนที่มันไร้ประโยชน์มึงจะเอามันไปทำอะไรอีกบักไอ้ล่าไอโซโลที่เบื่อจะพูดคุยก็ถามนางเอกว่ามรกตอยู่ที่ไหนนางเอกมันก็ปากแข็งทั้งทั้งที่รู้ว่าอยู่กับพระเอกนั่นแหละไอโซโลมันก็รำคาญมันก็เลยพานางเอกมาที่บ่อน้องตุ๊กเคและบอกว่าถ้ามันไม่ได้มรกตเม็ดบักควายก้อนนั้นนางเอกจะต้องกลายเป็นอาหารน้องตุ๊กเคแน่ๆพระเอกก็ก้ำกลืนฝืนทนและบอกว่ามรกตอยู่ที่กูนี่แหละจากนั้นพระเอกก็โชว์ skill การเรียกมรกตออกมาจากตีนเพราะมันแอบมรกตไว้ในหำไอโซโลที่เห็นก็ตาโตเพราะคิดว่ามรกตก้อนนี้จะต้องตกเป็นของมันแน่ๆพระเอกมันก็ไม่รอช้าเตะมรกตไปที่บ่อน้องตุ๊กเคแต่ไอโซโลมันก็ดันเป็นผู้รักษาประตูเก่าและยื่นมือไปรับมรกตได้ซะอย่างนั้นเออให้มันรู้ซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่แต่ก็ยังไม่ทันได้ดีใจจู่ๆน้องตุ๊กเคก็โผล่ขึ้นมางาบแขนพร้อมกับแดกมรกตเข้าไปด้วยเออแย่งกันดีนักแดกแม่งเลยหลังจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็โคตรจะวุ่นวายเรียกได้ว่ายิงกันมั่วไปหมดไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่ไอล่ากับพวกก็ไม่สู้และพาขับเรือหนีทิ้งให้ไอลาฟต้องเผชิญชะตากรรมแบบโดดเดี่ยวเดียวดายซะอย่างนั้นอ้าวไอพี่เวนส่วนพระเอกก็ไม่ได้สนใจอะไรนอกจากพยายามดึงน้องตุ๊กเคตัวนี้ไว้เพื่อไม่ให้มันลงไปในทะเลเพราะกลัวว่ามรกตจะหายไปแม่งเอ้ยน้องตุ๊กเคโดนดึงแต่พระเอกมันก็ทนดึงน้องตุ๊กเคอยู่ได้ไม่นานเพราะตอนนี้นางเอกกำลังจะโดนไอโซโลแขนด้วนฆ่าตอนนั้นที่มันมีแค่แขนเดียวแท้ๆพระเอกที่เห็นก็ทุเรศลูกตาและตัดสินใจปล่อยน้องตุ๊กเคเพื่อจะขึ้นมาช่วยเมย์สุดที่ love แต่พระเอกมันก็เลือกเส้นทางที่ยากลำบากโคตรๆไปไม่ถึงนางเอกสักทีไอโซโลที่ฆ่านางเอกไม่ได้สักทีกระดันพลาดร่วงลงไปในบ่อน้องตุ๊กเคจนกลายเป็นอาหารน้องตุ๊กเคไปในทันทีแม่งบทจะตายก็ตายดื้อๆพระเอกที่ขึ้นมาถึงพอดีก็เห็นว่านางเอกมันไม่ต้องการความช่วยเหลือแล้วก็โคตรเซ็งเพราะเขาดันปล่อยน้องตุ๊กเคที่แดกมรกตลงไปในทะเลเพื่ออะไรก็ไม่รู้พระเอกก็เลยบอกลานางเอกแล้วก็โดดลงทะเลตามน้องตุ๊กเคตัวนั้นไปซะอย่างนั้นใจแม่งโคตรได้ยิ่งกว่าไกรทองซะอีกเวลาก็ผ่านไป นางเอกก็เอาเรื่องราวที่ประสบพบเจอมาเขียนหนังสือจนทำให้ชื่อเสียงของเธอดังกระฉ่อนไปทั่วโลกแต่ถึงกระนั้นนางเอกก็ไม่ได้รู้สึกดีใจกับสิ่งเหล่านั้นเลยสักนิดนั่นก็เพราะเธอยังรู้สึกคิดถึงพระเอกที่คิดโง่ๆกระโดดลงไปตามล่าน้องตุ๊กเคในทะเลเออป่านนี้กลายเป็นอาหารน้องไปละมั้งแต่หนังมันโคตรพ่อโคตรแม่เวอร์นะครับเพราะจู่ๆพระเอกมันก็โผล่มาพร้อมกับเรือลำบักควายที่มาจอดอยู่หน้าหอพักของนางเอกแถมเขายังโชว์รองเท้าหนังน้องตุ๊กเคที่เขาลงไปหนึ่งๆกับมันใต้น้ำทางนั้นที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยสักนิดนั่นแหละครับพระเอกมันก็กลายเป็นเศรษฐีมีกระตังจากการที่เอามรกตเม็ดบักควายไปขายและได้ทำตามความฝันของตัวเองด้วยการซื้อเรือที่จะสามารถพาเขาไปเที่ยวรอบโลกกับคนที่เขารักได้แบบเต็มที่เรียกได้ว่าหลังจากนี้ไอ้สองตัวนี้จะสแวกแกกันบนเรือแบบจัดหนักจัดเต็มไม่ต้องพักต้องผ่อนกลางมหาสมุทรกันเลยทีเดียวเชียวแต่เดี๋ยวก่อนหนังยังไม่จบเพราะไอ้ลับที่โดนทิ้งไว้คนเดียวก็โดนจับไปเข้าคุกแบบโดดเดี่ยวเดียวดายไร้ซึ่งการช่วยเหลือใดๆจากพี่ชายแม่งโคตรเซ็งแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ